ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนจัดแผน Out Wide แล้วก็บวกกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของ Bayern Munich นะ แล้วก็โค้ชก็เป็นโค้ชทูเคิลนะ ก็จะเป็นโค้ชที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสไตล์ Out Wide นะทุกคน วันนี้ก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยว่าผมจะจัดแผนนี้ยังไงนะ ก็ไปดูที่ตำแหน่งแรกกันเลย คือตำแหน่งผู้รักษาประตูนะ ก็ผู้รักษาประตูก็เป็นนี่เลยสไตล์นี้เลย Defensive Goalkeeper นะ ก็จะเป็นสไตล์ผู้รักษาประตูที่อยู่แต่ในกรอบนะทุกคนนะ ไม่ค่อยออกมาสูงมากสักเท่าไหร่นะ เป็นโกที่ชอบติดอยู่ในประตูนะ ก็ตำแหน่งต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวานะ ให้เราใช้เป็นสไตล์ Offensive Fullback ทั้งสองข้างนะ แต่ตัวนี้ของผมมันไม่ใช่ Offensive นะ ผมเอามาให้มันเป็นทีมสวยๆบาเยิร์นเฉยๆนะ ก็แนะนำให้เป็น Offensive Fullback ทั้งสองข้างเลย แบบนี้ ก็จะได้เอาไว้เติมเกมรุกด้วยนะก็เพราะว่ามันจะเป็นแผนสไตล์เอาไว้นะ เน้นเปิดมงเปิดโขกอะไรแบบนี้ก็ต่อมาก็เป็นเซนเตอร์แบ็กบ้าง สอง ตัว ก็เป็นบิวอัพทั้งสองเลยนะคือเราจะเอาเป็น The Destroyer ตัวหนึ่งก็ได้ แต่ผมใช้บิวอัพสองตัวนะ เพราะว่าเอาไว้ครองบอลออกซ้ายออกขวาด้วย ก็ต่อมาก็จะเป็นกลาง สอง ตัว DMF สอง ตัวก็ได้ หรือจะเอา DMF ตัวหนึ่งแล้วก็ CMF ตัวหนึ่งส่วนผมใช้ CMF ตัวหนึ่งก็จะเป็น Box to Box ตัวหนึ่งนะ เอาไว้ขึ้นเอาไว้ลงแล้วก็เอาไว้ช่วยกองหลังเอาไว้ช่วยกองกลางด้วยแบบนี้ ก็ต่อมาก็จะเป็น DMF นะ ส่วนตัวนี้มันจะเป็น Build Up นะ ผมไม่มี DMF ที่เป็น Bayern Munich นะ ผมก็เลยใช้ Beckenbauer แทนนะ แต่ Beckenbauer มันจะเป็น Center Back นะ มันจะเป็น Build Up นะ ก็ให้เราใช้ Anchorman แบบนี้ก็ได้ หรือ Orchestrator ก็ได้ตัวหนึ่งนะ เอาไว้คู่กับ Box to Box นะ แบบนี้ ก็ต่อมาก็จะเป็น AMF AMF บ้างก็จะเป็นสไตล์นี้เลย Hole Player นะ เอาไว้เติมเกมรุกโดยถนัดของเขาอยู่แล้วนะ ก็เป็น Hole Player นะ เอาไว้สอดเข้าไปยิงเติมเกมอะไรแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นปีกซ้ายปีกขวาบ้าง LMF RMF นะ เป็นปีกต่ำนะ แผนนี้ ก็ปีกขวาก็จะเป็นตัวนี้เลย Prolific Winger นะ ก็มีประมาณนี้ทั้งสองข้างเลยนะ ให้เราใช้ Prolific Winger หรือว่าเราจะเอาเป็นซ้ายเป็น Prolific Winger ขวาเป็น Cross Specialist อะไรแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องมีเอาแบบนี้ก็ได้ ให้เราจัดเป็น Prolific Winger สองตัวก็ได้ หรือว่าจะมี Cross Specialist ตัวหนึ่งก็ได้นะ แต่ผมใช้อย่างละตัวนะ ตัวหนึ่งเอาไว้เปิดตัวหนึ่งเอาไว้จี้แล้วก็เปิดได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนกองหน้าของเรานั้นไม่มีอะไรมากเลยนะทุกคนนะ เอาเป็นสไตล์นี้เลย Fox in the box นะ ก็เอาไว้ทำประตูอย่างเดียวเลยแหละ เอาไว้โขกเอาไว้อะไรหน้าประตูอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องมีหน้าที่อะไรมากขอแค่บอลไปถึงเขานะเขาจะทำให้เราเองนะเขาหาช่องแล้วก็ หาจังหวะทำประตูได้ดีมากนะทุกคนนะก็มีประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ เวลาจัดแผนนะก็จะประมาณนี้เลย ก็ลองเอาไปปรับประยุกต์ใช้ตามผมก็ได้นะ หรือว่าใครมองเห็นต่างก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วก็ความถนัดของทุกคนนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นแผนอะไรแล้วก็เป็นโค้ชของคนไหนแล้วก็ทีมไหนอันนี้ ผมก็จะมาสอนนะ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เพียงเท่านี้นะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ